นะคะ ส่วนช่วงนี้น้องเศร้าหนุ่ยมีเรื่องอะไรมาฝากติดตามได้ในช่วงของ
แหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สะกิดข่าว
ไทยชาติแรกในอาเซียน เจ้าภาพ FIFA Congress สองพันยี่สิบสี่ อีเวนต์นอกสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกฟุตบอลจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหน่อยมีข่าวดีมาบอก ก็นับว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ความสำเร็จของไทยเรา ซึ่งถือเป็นชาติแรกในอาเซียน ที่ได้รับเลือกจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือว่าฟีฟ่าให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมใหญ่สามัญสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครั้งที่เจ็ดสิบสี่ FIFA Congress สองพันยี่สิบสี่ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานนี้เนี่ยนะเป็นอีเวนต์นอกสนามที่ใหญ่ที่สุดของฟีฟ่าซึ่งไทยเราก็ถือเป็นประเทศแรกของภูมิภาคอาเซียน แล้วก็เป็นประเทศที่ห้าในทวีปเอเชียต่อจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้กาตาร์และก็ออสเตรเลีย โดยมีสมาชิกของฟีฟ่าว่าสองร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก แล้วก็ยังมีนักกีฬาฟุตบอลระดับตำนานเข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย ก็คาดการณ์ว่าจะมีผู้เดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยนะว่า สามพัน คน ช่วยนำรายได้เข้าประเทศ สร้างผลเชิงบวกทางเศรษฐกิจว่า สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท แล้วก็เกิดการจ้างงานว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อัตรา อีกทั้งยังมีการถ่ายทอดภาพกิจกรรม แล้วก็การประชุมดังกล่าวไปทั่วโลก ก็เลยถือเป็นโอกาสของไทยเราที่จะได้ประชาสัมพันธ์ประเทศในทุกมิตินั่นแหละจ้า เรื่องนี้เนี่ยนะนายกรัฐมนตรีก็ได้ยินดีอย่างยิ่งเลยว่าประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการประชุมหนนี้ ก็นับเป็นความภาคภูมิใจความสำเร็จ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์สำคัญของไทย พร้อมกับมีการขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนในการทำงานร่วมกัน จนทำให้ไทยเราได้รับโอกาสสำคัญหนนี้ เราก็แสดงให้เห็นว่าไทยเนี่ยนะมีขีดความสามารถในการเป็นศูนย์กลางการประชุมที่สามารถรองรับประเทศสมาชิกต่างๆ ได้จากทั่วโลก สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพด้านกีฬาแล้วก็การท่องเที่ยว วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม เพื่อให้โลกได้รับรู้แล้วก็ที่สำคัญ ก็ยังเป็นการดึงดูดความสนใจในกีฬาฟุตบอลของเด็ก เยาวชน แล้วก็ประชาชน ให้เป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยเลยละจ้าไอ้ยะน้องสาวหนุ่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนคนไทยเรามากๆเลยนะ บ๊ายบาย